ตีหนึ่ง หรือเปล่า
จากกันด้วยดี
มันไล่ตีนะพี่
เออมันตีกันอยู่นี่เดือดจัดเดือดจัด
โอ้ยเยอะเกิน
เดือดจัดจังหวะนี้เราต้องนิ่งๆ
ไปไหน
อะไรกันวะน่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาล่า
เดือดจัดเดือดจัด
แล้วทำไมตรงพี่เดือดเกินอ่ะเดือดจนแบบเดือดจนชิวอ่ะ เดือด
โอ้โดนลัด
เดือดจะต้อง เล่นได้เหรอเกมหน้าเราเรามี เรามีไอดีเซิร์ฟสิงคโปร์เหรอถึงอยากมาเล่นกับ สวยพี่สวย
พี่ไปส่งเลยเราระวังวะ
เฮ้ย ได้
อ๋อหมดตี้แล้วมีตี้หนึ่งมา
สวยพี่สวย
โอ้ แล้วมีเอ้ย
โอ้ยโดนตุ๋ยเอาปืน
ตดให้มันดม
โอ้ยมันมาละ
ขอปืนคืนได้ไหม
มันจะมันจะมี
ขอบคุณคืนได้ไหม พี่คือเรียบร้อย
อะไรนะครับ
เออไปรถมา
เออมันไม่
มันชุบกันอีกแล้วมันชุบกันอีกแล้วก๊อฟเห็นไหมมันชุบกัน
ดาว
นึกว่าเล่นปืนอาร์คกระโดดยิง
ดาว หลังเข้ารถ
ดาวไปแล้ว
อ่ะ ใครยิงอะไรอยู่ข้างบนวะ หลังคอนเนาะ อ๋อก๊อปลีเออเนี่ยกูเจอมันละ
สวยงามฮะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ